ครับวันนี้มาดูวิธีปลูกผักนะครับ ปลูกบัวแดง <coughs> ปลูกบัวแดง รอบที่สามนะครับเงาที่สามที่เราจะปลูกนะครับ พอถึงรอบสามแล้วเงาก็จะ เบาๆค่อนข้างจะเบานะครับ เพราะว่าเป็นรอบที่สามแล้ว ตอนซื้อมาตอนแรก หนักมากนะครับเงาตัวนี้หนักมากเลย แต่ตอนนี้เริ่มจะเบาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านนะครับผมปลูกไว้หน้าบ้าน อ่า ที่กรุงเทพนะครับ อันนี้หลังจากเก็บเมื่อ สองวันที่แล้วนะครับเมื่อเมื่อแล้วก็ เมื่อวานนะครับ ไอ้ทางโน้นสองวันที่แล้วไอ้ทางนี้เมื่อวาน นะครับ วันนี้เราจะมาปลูก เง่าที่ ที่สามครับปลูกรอบที่สามรอบที่หนึ่งรอบที่สองเก็บไปแล้วนะครับ เก็บแล้วก็ขายไป ได้ประมาณ อ่าสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ สองถังนะครับถังนี้กับถังโน้นสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ สองรอบ ปลูกไว้กินเองครับแล้วก็ขายด้วยนิดนึง ส่วนมากคนจะไว้กิน แต่ที่ขายก็คือเพื่อนๆที่ทำงาน อยากกินอยากชิมดูนะครับ คนที่เขาไม่เคยกิน ส่วนที่เขาเคยกินเขาก็อยากเอาไปกินนะครับ เราก็แบ่งปันกัน ไม่ได้ ฟิกว่าต้องขายเยอะขายมากครับคืออยากให้เพื่อนได้กินนะครับ โอเคครับวันนี้วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการปลูก อ่าบัวแดง เงาที่สามนะครับว่ามันจะขึ้นไหม พาเพื่อนๆมาดูนะครับ อันนี้คือ หน้าบ้านผมนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับอันนี้คือบ้านนะ แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูวิธีการปลูก บัวแดงนะครับว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เอาเง่ามาเง่าที่เรา ตากไว้นะครับ มาวาง รอบนี้ผมจะเลือกแต่เง่าใหญ่ๆนะครับเง่าใหญ่ส่วนไว้ส่วนเง่าใหญ่ครับ เง่าเล็ก ผมจะไว้ ส่วนเง่าเล็กนะครับเพราะว่ามันเป็นรอบสามแล้ว ดูว่า มันจะขึ้นเหมือนสองรอบแรกหรือเปล่า ผมจะเลือกเง่าใหญ่นะครับ เง่าใหญ่ๆมาวางไว้เฉพาะเง่าใหญ่เลย รอบสามแล้วนะครับ นี่ วิธีการปลูกง่ายๆครับ เลือกเง่า ใหญ่ๆ อันนี้คือ ผมจะแบ่ง เอาเฉพาะเง่าใหญ่นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ใครที่จะทำตามหรืออยากปลูกนะ ดูคลิปผมนะครับ ดูให้จบทำได้แน่นอน ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย นี่ ปลูกไว้หน้าบ้านนะ นี่คือหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน ใช้พื้นที่นิดเดียวในการปลูก อันนี้เราเลือกเฉพาะเง่าใหญ่ๆนะครับ มาวางนี้ วาง วางให้เต็มถังอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ ถังที่สอง ถังแรกเต็ม ถังแรกเต็มแล้วครับ ถังที่สองเราใส่เง่าเล็ก เงาเล็กเราจะใส่ไปเลยนะครับ เล็กๆ ใส่ไปให้เต็ม ให้เต็มถังนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเง่าบัวแดง กิน อ่า ต้นนะครับ ต้นอ่อนบัวแดง นะครับ ฝั่งนี้อันนี้เป็นเงาเล็กทั้งหมดนะครับ ผมจะแยก แยก ดูสิว่ามันจะ ขึ้นไหม รอบที่สามแล้วจะขึ้นเหมือนสองรอบแรกไหมครับ อันนี้เรามาลุ้นกัน อีกสิบห้าวัน จากนี้ไปนะครับ ก็จะรู้ว่า จะได้ผลผลิตหรือเปล่า นี่คือเงาที่สาม การวางก็ วางให้เต็มไปเลยนะครับ ตรงไหนว่างเราก็ใส่ไปเลย อ่ะ ใส่ไปเลย นี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเง่าเล็กทั้งหมด นี่ก็จะเป็นเง่าใหญ่ทั้งหมด ก็ดูว่า มันจะ เต็มไหม มันจะโตมันตอนแรกไหมครับ แล้วเราก็ เปิดน้ำใส่ในถัง เปิดน้ำ เปิดน้ำใส่ในถังครับ น้ำก็เอาแค่ ปิ่มปิ่ม น้ำก๊อกน้ำบาดาลเราเนี่ยนะครับ ใส่แค่มันปิ่มปิ่มพอ ใส่พอแค่มันท่วมๆหน่อยนะครับ ปลูกง่ายๆบัวแดง ขึ้นไม่ขึ้นก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่าปลูกก็ประมาณนี้ ส่วนจะขึ้นไม่ขึ้นนั้นก็อยู่ที่ อ่าเราแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แค่ท่วมพอ ครั้งแรกเราใส่แค่ท่วมเพื่อจะให้บัวนั้นแตกยอดขึ้นมา และอีกห้าวันเราค่อยเปลี่ยน หรือเพิ่มเอาก็ได้นะ พอเง่าที่สามแล้วดูสึกว่ามันจะ ลอยๆขึ้นมานิดนึง เห็นไหมครับ มันจะลอยๆขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นเง่าที่สามแล้ว เขาเรียกว่าความหนัก ของต้นก็จะเบาลง ของเงานะครับ ความเบาไอ้ความหนักของเงาก็จะเบาลง ทำให้ลอยน้ำ แต่มันก็ยังขึ้นอยู่นะครับ มันก็ยังขึ้นอยู่ปกติ โอเค น้ำก่อน จะประมาณนี้ มันจะเป็นเง่าใหญ่นะ มันจะเป็นเง่าใหญ่ เป็นเง่าเล็ก จะลอยลอยน้ำอยู่ เพราะว่ามันเป็นเง่าที่สาม มันจะ บางเง่าก็เน่านะครับ บางเง่าก็ยังดีอยู่ แต่เง่าใหญ่นี่ รู้สึกว่าจะหนักทุกตัว เดี๋ยวเราก็มาดูว่ามัน ถูกด้านหรือเปล่า โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ อ่ะนำฝาที่มาปิด ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็ยกไปเก็บ ตรงที่เราต้องการ อ่าเสร็จแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนการปลูกบัวแดงอ่อน ปลูกไว้กินเองนะครับ แล้วก็ยกไปเก็บตามที่เราเตรียมพื้นที่ไว้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ การปลูกบัวแดง ทำตามตามนี้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ อีกสิบห้าวัน ค่อยมาดูว่าจะมันจะโตแค่ไหน สวัสดีครับ